สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องตะวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเลขดับบนเลขดับล่าง และเลขเด่นบนเลขเด่นล่างนะครับ ก็เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วครับของวันนี้เพราะว่าเราถึงเส้นชัยกันแล้ว คลิปต่อไปก็จะเป็นการจุดสตาร์ทของงวดต่อไปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็เป็นเสียงธรรมชาตินะครับเพราะว่าแอดอัดตอนกลางคืน มารับชมเลขดับสไลด์แรกกันเลยนะครับ เป็นเลขดับบนตามหลักหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนของแอดปุ้ย ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมาสามารถดับผ่านได้ทั้งสองงวดติดทั้งสามหลักเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดปุ้ยให้หกดับที่หลักร้อยบน ให้เจ็ดดับที่หลักสิบบน และให้สองดับที่หลักหน่วยบนนะครับ หก เจ็ด สองดับบนตามหลัก หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบน ไม่น่ามาในสองตัวบนของแอดคนวันอังคาร ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมา งวดแรกนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด ให้เก้าดับดับหลุดไปนะครับ ส่วนงวดล่าสุดให้สองดับที่หลักสิบหน่วยบน สลากออกศูนย์ศูนย์สามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอดคนวันอังคาร ให้เจ็ดให้เจ็ดดับที่หลักสิบหน่วยบน เจ็ดไม่น่ามาในสองตัวบนนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับบนตามหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของแอด Apple นะครับ แอดไม่มีสถิติที่ผ่านมาให้ได้ดูกันนะครับ แต่สำหรับงวดนี้แอด Apple ให้ห้าดับร้อยบน ให้ห้าดับสิบบน ให้แปดดับหน่วยบนนะครับให้ดับบนตามหลัก ห้า ห้า แปดนะครับ ต่อไปก็เป็นดับคู่โต๊ดบนนะครับ เป็นดับคู่โต๊ดสามตัวบนของ Apple เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับคู่โต๊ดบนผ่านได้ทั้งสองงวดติด งวดล่าสุดให้ศูนย์กับเก้าดับคู่โต๊ดบน สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้สองกับสามดับคู่โต๊ดบนนะครับ ให้ดับคู่โต๊ดสามตัวบน ต่อไปก็เป็นชุดดับเพชฌฆาตนะครับ ให้ดับสามตัวบน จะมีทั้งหมดสามสิบชุดด้วยกัน ตรงโต๊ดนะครับ หรือว่าหกกับ ของแอด Apple เหมือนเดิม ถ้าดูในงวดที่ผ่านมา สามารถให้ดับสามตัวบนสามสิบชุดหกกับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้มาแล้วให้ชุดดับสามตัวบนสามสิบชุดด้วยกันหกกับ มีเลขดับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด จนถึงสุดท้าย ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สาม และ ศูนย์ สาม สี่ นะครับ ต่อไปก็เป็นชุดดับเพชฌฆาตสองตัวบนนะครับ ของ แอด Apple เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถให้ดับสองตัวบนผ่าน สำหรับวันนี้ แอด Apple ก็ให้มาแล้วนะครับ ให้เลขดับเพชฌฆาตสองตัวบนนะครับ มีเลขดับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แปด จนถึงสุดท้าย เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง และ เก้า แปด นะครับ หลังจากที่ดูชุดดับเพชฌฆาตสองตัวบนกันแล้ว ก็มาดูดับเพชฌฆาตสองตัวล่างกันนะครับ ของ แอด Apple เหมือนเดิม ซึ่งในงวดที่ผ่านมาสามารถดับสองตัวล่างผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ แอด Apple ให้ชุดดับเพชฌฆาตสองตัวล่าง มีเลขดับดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า จนถึงสุดท้าย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างนะครับ เลขดับล่างทุกหลัก ของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับ แอดนำสถิติมาให้ดูเพียงหนึ่งงวด ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับล่าง สลากออก ห้าหนึ่ง สามารถดับล่างผ่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดผีเสื้อเทวดาให้โชค ให้เก้านะครับ ให้เก้าดับล่างทุกหลักนะครับ หลักสิบและหลักหน่วยล่าง หลังจากที่ดูเลขดับกันแล้วก็มาดูเลขเด่นกันนะครับ เป็นแนวทางของบ้านนี้มีรัก เป็นชุดสองตัวล่างนะครับ เป็นชุดพิเศษ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าล่างที่เลข ห้าหนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้แนวทางบ้านนี้มีรักเป็นชุดพิเศษสองตัวล่างนะครับ ไปและกลับ มีเลขเด่น ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สอง สาม เก้า เก้า สาม สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า และ เก้า ห้า นะครับ จะมีทั้งหมดที่สิบชุดด้วยกัน ต่อไปก็เป็นแนวทางสองตัวล่างอีกหนึ่งชุดนะครับของบ้านนี้มีรัก เป็นเลขวัดใจให้เข้าเป้าสองตัวล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าล่างที่เลขห้าหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้แนวทางบ้านนี้มีรัก ตัดเลขสองตัวล่างให้เหลือเพียงเท่านี้นะครับ มีเลขเด่น ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เก้า เก้า สี่ และ ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ ชุดเด่นสองตัวล่าง สิบสอง ชุดด้วยกันนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดเด่นสองตัวบนตรงๆนะครับ และชุดเด่นสามตัวบนตรงๆนะครับ ของแนวทางบ้านนี้มีรักของแอดเฮียโกนะครับ มาดูชุดสองตัวบนตรงๆกันก่อนจะมีหกชุดด้วยกัน มีชุด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า หนึ่ง นะครับ หกชุดด้วยกันสองตัวบนตรงๆ หลังจากนั้นมาดูชุดสามตัวบนตรงๆกันนะครับ มีชุด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เป็นต้นนะครับ สำหรับคลิปเลขดับและเลขเด่น อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบคลิปหน้าในงวดต่อไปนะครับ สำหรับงวดนี้ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกท่านเลยนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้ทุกอย่างนะครับ แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ